สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในโครงการ To Be Number One จังหวัดสุพรรณบุรี กับทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งเริ่มจัดตั้งชมรมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มุ่งเน้นให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ให้นักเรียนดูแลช่วยเหลือกัน พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำ การทำงานเป็นทีม การคิดวางแผน มีจิตอาสา เสริมสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง โดยได้ทำกิจกรรมต่างๆ อาทิ การอบรมต่อต้านยาเสพติด การพัฒนาศักยภาพสมาชิก และกิจกรรมจิตอาสา จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สมาชิกเกิดทักษะในการดำเนินชีวิตที่ดี เช่น มีความรับผิดชอบ มีเป้าหมายในชีวิต เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งเป็นเกราะป้องกันยาเสพติด สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย มีแกนนำและอาสาสมัครจำนวน สามสิบหก คน จัดกิจกรรมสร้างสุขได้แก่ งานฝีมือถักโครเชต์ สวนถาด งานศิลปะสร้างสรรค์ งานใบตอง ร้อยมาลัย เล่นกีฬา และบริการให้คำปรึกษา ซึ่งในเดือนที่ผ่านมามีผู้ขอรับคำปรึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ปัญหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการเรียน เพื่อน สุขภาพ และความรัก โอกาสนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อน มีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมสนับสนุนและดำเนินโครงการ ตาม สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนมีค่านิยมที่ถูกต้อง เกิดภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ เชื่อมั่นภาคภูมิใจในตนเอง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด รวมทั้งพัฒนาเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งยั่งยืน ปัจจุบันมีสมาชิก To Be Number One อายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ด มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ สถานพินิจ และเรือนจำ รวม เจ็ดร้อยหกสิบแปด ชมรม ในจำนวนนี้มีการพัฒนากิจกรรมไปสู่รูปแบบศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One แล้ว สามสิบห้า แห่ง นอกจากนี้จังหวัดสุพรรณบุรียังเป็นจังหวัด To Be Number One ดีเด่น ระดับภาคกลาง และภาคตะวันออกอีกด้วย จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน สามสิบ คน ซึ่งเคยติดยาเสพติดและปัจจุบันอยู่ระหว่างการบำบัดรักษาโดยมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพยาพร้อมกับตัวแทนผู้ปกครองและครอบครัวเข้าเฝ้า โดยตัวแทนเยาวชนในโครงการใครติดยายกมือขึ้นจำนวน สาม คน ขอพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกยาเสพติดได้อย่างถาวร โอกาสนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่เครือข่ายสมาชิก To Be Number One ในเรื่องต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการเรียนและการดำเนินชีวิต จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ทั้งนี้โรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน ทุกคนเป็นสมาชิกชมรม To Be Number One